สวัสดีค่ะ การณัฐชาค่ะ
สวัสดีครับเกรซพลครับ
สวัสดีครับบิวณัฐพลครับ
พวกเราจากละครเรื่องเสา
เสาห้า
ก็ละเออตอนนี้นะคะละครเรื่องเสาห้าก็กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ตัวของกุ้งเองก็ยังคงง้อกริ่งเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีตัวแปรสำคัญเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย จะเป็นใครต้องติดเฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยดิแต่เราต้องแต่เราต้องไปดูว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน หรือว่าจะทำให้กริ่งแบบ ยอมใจอ่อนกับเราหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ
คำนิยามเหรอครับก็คงเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ครับ
คำนิยามของความรักของผมนะครับ ก็ ให้ไปเท่าไหร่คุณก็ไม่พอ
โอ้โห ทำไมกลายเป็นดูเป็น
ดู ดูแย่เลยนะตอนนี้คุณดูแย่มากเลยนะ
สำหรับนิยามความรักของกุ้งนะคะ ก็คือ
ก็หนูสวยแล้วทำไมล่ะคะเออ อ่าพูดขอโทษ <laughs> อ่าดีๆแล้ว
ก็
ก็หนูเลือกได้นี่นะ